เล่น ไอดื้อพี่นิทานสวัสดีครับหนูเพิ่งกินโจ๊กแล้วก็กินยาไป หนูว่าต้องเป็นไข้หวัดใหญ่แน่ๆเพราะป่วยทุกครั้งต้องเป็นแบบไข้หวัดใหญ่ป่วยแบบหนักๆ ยังไม่หายรีบไปหาหมอเลย ไม่สบายต้องไปหาหมอและเป็นอะไรหนอต้องไปหาเธอ เป็นอะไรดี เป็นอะไรดีนะ ฮิว เป็นแฟนนั้นแขนเป็นฟอขอเป็นแฟน ให้รถไหมมุกคุ้นคุ้น มุกคุ้นคุ้นได้ไง เล่นขิงดื้อพี่ก้อยเอาคิดถึงอ่ะมากอดหน่อยได้ไหมดื้อไม่ไปแต่หนูไปหาหมอแล้ว หนูต้องโดนฉีดยาอีกแล้ว เวลาหนูป่วยหนูต้องโดนฉีดยาโดนฉีดก้น ตลอดเลยอะ แต่แบบอยู่ที่นครสวรรค์คือมีหมอประจำ แต่อยู่ที่นี่แบบต้องเจอหมอผู้ชายฉีดตูด หายก่อน ได้เลย ประมาณ อาทิตย์ ตย์หน้านะเดี๋ยววันเสาร์หนูต้องไปทำงาน พี่ก้อยเอามาให้หนูด้วยนะ ไปอ่อยหมอว่างั้นเธอไม่ได้อ่อยหมอเป็นห่วงนะเบบีพี่ตีมเป็นห่วงหนูอะ จะกินพี่ติม พี่นิทานหนูมีอะไรให้ ดูด้วย นี่ หนูทำที่คาดหนังสือน่ารักปะ ที่คาดหนังสือหนูน่ารักไหม ถ้าอยากได้ที่คาดหนังสือบอกหนูนะ น่ารักไหมที่คาดหนังสือ พี่จะให้เหรอใช่ค่ะ ติ๊งติ๊งลายเซ็นหนูที่คาดหนังสือเวลาอ่านหนังสือไปก็จะได้นึกถึงหน้าหนูนึกถึงรอยยิ้มหนู ต้องกังวลเกี่ยวกับคนที่คุณรู้ว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใคร เอาใครเอา ใครเอาไปบอกในบ้านเลยนะหนูจะได้นับจำนวนแล้วหนูทำให้ โอเคไหม อยากได้ บ้างน่ารักนะน่ารัก ปะ น่ารัก แต่ไปหาหมอก่อน ได้เดี๋ยวหนูก็ไปหา โอเคไหม เขาเป็นโรคไข้เธอไม่ได้ หนูนอนพักก่อน แล้วเดี๋ยวหนูก็ไป วันนี้จะไปแอดมิทโรงพยาบาลแต่หนู กลัวผี มาเฝ้าหนูปะลาพินิธาน
ข้าวปั้นน้อยหนึ่งเนี่ย เห็นเขากินเยอะ มันก็กินได้บ่ ป้าเป็นขดอ่ะอ้ออีได้ได้เป็นแต่เนี่ยขด เออ รายชื่อของส้มจะไปเอา ใบ รับรอง
ต่อให้ฉัน ทำทุกสิ่งแค่ก็ไม่หันขึ้นมามอง มีชื่ออะไรมิเน่ มีคนพาไปหายังอยากพาหนูไปหาเหรอ ไปหาหมอหรือไปหาเธออ้อนหรืออ่อย อ้อนได้ปะ อ้อนเราต้องกอด มีคนเฝ้ายังพี่นิทานจะมาเฝ้าเหรอ มาอ่านนิทานให้หนูฟังหน่อย มาอ่านเรื่อง Light on the Rock หนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้เล่มนี้ แฟนไปเฝ้าได้ป่ะได้ครับ แฟนมาเฝ้าก็ได้ แม่หมอ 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 พี่ถึงเนี่ยพาไปส่งโรงพยาบาล พาไปส่งได้ไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา โรงพยาบาลศรีธัญญาเตียงเต็มแล้ว หายเร็วๆนะจะได้พาไปดูหนังได้เลย คุณครูต้นน้ำจะพาไปดูหนังเรื่องอะไรอ่ะ ให้คุณครูต้นน้ำทายนะว่าหนูชอบดูหนังแบบไหนถ้าทายถูกหนูจะดูด้วยแต่ถ้าทายไม่ถูกหนูก็จะไม่ดู ทายมา ให้ทายว่าหนูชอบดูหนังแบบไหน เจ้าลิงข้ารักเจ้า บอกรักเดี๋ยวกอดเลย หนังผีหนังผี หนังตลกไม่ใช่ ใช่ไงอ่ะ โค โค อะไรอ่ะพี่กวางหนูอ่านไม่ทันอ่ะหนังความรัก หนูชอบไม่ใช่ผิดหมดเลย หนังฆาตกรรมคุณครูหน้าหนูมันฆาตกรรมมากเหรอ เดี๋ยวคุณครูจะโดนหนูจะเอาใบมีดโกนเนี่ยโกนขนตูดคุณครู โกนขนตูด หนังโรแมนติกไม่ใช่หนูชอบดูหนังฝรั่ง ชอบดูอย่างแบบ ซีรีส์ Prison Break อะ อะไร Prison Break Game of Thrones อะไรอย่างเงี้ย The Lord of the Ring แล้วก็ Harry Potter แล้วก็ปีเตอร์แพนอะไรอย่างเงี้ยหนังการ์ตูน เนี่ยต้องดูหนังโป๊คุณครูต้นน้ำแหละดูหนังโป๊คุณครูต้นน้ำเคยดูหนังโป๊เรื่องเคยดูหนังโป๊เอาอีกริมระเบียงวะ เดี๋ยวคุณครูต้นน้ำริมต้นตะขบ เดี๋ยวเจอโนบิตะริมต้นตะขบ หนังผจญภัยชอบหนังผจญภัย อ้าวเหรออ้าวทายถูกอ้าวพี่ทานทายถูกเหรอพี่ทานจะทายไม่ถูกได้ยังไง พี่นิทานชอบอ่านหนังสือยังอ่านเล่มเดียวกับหนูเลย หนูหยิบหนังสือให้ดู นี่เคยอ่านเล่มนี้ปะ มีน้อยคนมากอ่ะ